ยกอ่ะอ๋อโยตู
เอา สวัสดีครับ
ปัดมาเลย
โอ้ นี่ลูกพี่เขาโทรตามมาเดี๋ยวเราไปฟัง
หน่อย ฮะ
เดี๋ยว เปิดลำโพงไหม
<laughs> กีทากิโยตุโจโลดีมาเลย
นี่ เบียร์ใบโคตรเบียร์ใบโคตร
จับจิวเบียร์มาไว้จานชายบ้าง
จำมาจ่ายบ้างเด้อเจ้าบัญชีเลยเด้อ ฮะ
มูลพ่อเอ้ยเนาะ
หน่วยเจ้าบัญชีเลยเด้อ
เจ้าที่เว้ย
เอ๊ ลวรถบ้านที่นา
จ่ายเองจ่ายเองไม่ต้อง
เดี๋ยวลงบัญชีลงบัญชี
ไม่ต้อง
ตู้เพลงมากระไรแรง
โอ้
เรียกมันมาล้างมา
นี่เนี่ยขายไมโครได้เนี่ย
เออเออเดี๋ยว
ขายได้
กินได้กรีดตาม
2-3 รอบแล้วครับเนี่ยตอนแรกว่าจะชวนผมไปครับแต่ว่าไม่กล้าให้ผมไปหรอก
ทำโอ้เสียจุนก็กินเบียร์ไม่เป็นเลยเนาะ
นะ โอ้กินไม่เป็นก็ต้องกัดฟันกินก่อนแล้วเบียร์ฟรีเนาะ เอ้ย
เบียร์ฟรีก็ว่าเบียร์ฟรีก็กินกินได้จ้า
เบียร์เสียตินผมกินหมดแหละ
เบียร์เสียตินกิน
กว่าจะได้แต่ละขวดนี่
ไอ้บ
นู่
อกช่างสิงห์เนอะ
อึกอึกอักอักแล้ว
บอกช่างสิงห์ทำไม
ล้างรถแมคโครรอแล้ว
ช่างสิงห์ล้างรถแมคโครรอแล้ว
เดี๋ยวมันทำสีเนี่ย
เดี๋ยวจะทำสีส้ม
อยากได้อยู่ครับเงินอยากได้อยู่
โอ้เสียสุนหัวเสียอีกแล้ว
ถ้าจะไปจากอันนี้ทางนี้เขาเซ็นสัญญาแล้วถ้าจะไปทางโน้นก็ต้องค่าแรง700ช่างสิงห์บอกว่า700ไป ว่า600เขาเซ็นสัญญาข้ามปีแล้ว จะใกล้ไกลมาเขาไม่สนแล้วเขาคือเซ็นสัญญา เนี่ยเขาว่าปั้นคนแล้วไม่ยอมจดลิขสิทธิ์ นี่เงี้ยแหละ
พอทางนี้เอามาจดลิขสิทธิ์
ผมจดเลย
โอ้
ผมรู้ทันไงผมจับเซ็นสัญญาดิ ฮะ
จับเซ็นสัญญา
นี่
ไอ้ตโยเก่งชาติมาเธอเต้าตโยจึงซิ่งหรือไม่ไง
นี่ เนี่ยครับนี่มีการโทรมานี่
บริเพนช่าง ในตำนาน
ช่างไฟลายไฟ
เนี่ยผม โอ้ยืมลูกน้องมาใช้แค่นี้ต้องโทรมางอเขาเนาะ อยู่คนเดียวบ้างด้วยต้นอะไรนางกวักนางอะไรรอไป ว่างๆก็เดินรดน้ำต้นไม้รอไป
ลายไฟ ลายไฟลายไฟ
เนี่ยมีโทรมาตามครับนี่
เขา
ขาดอาจารย์ชายไม่ได้เลยทุกวันเนี่ยอาจารย์ชายกับเสียตินนี่ขาดกันไม่ได้เลย
ได้
ฮะได้บ่
ได้แต่
ก็ดูว่านี่กี่โมงแล้วนี่โทรมานี่
ก็จะ5 โมงแล้วไง
จะ5 โมง
ได้เวลา
โอ้ได้เวลาโอ้เขาเลี้ยงจนรู้ว่าช่วงไหนให้น้ำไม่ให้น้ำเหมือนไก่เหรอ <laughs> โอ้ อันนี้ที่โทรมาเป็นห่วงบ่
นั่นแหละ เดี๋ยวแกไม่ได้กินเบียร์นะ
โอ้ เดี๋ยวเบาหวานน็อกบ่
เดี๋ยวจะออกไปซื้อกินก็ได้ จะไปยากอะไร
โอ้ เนี่ยน้อยใจอยู่นะ นี่ว่าไปขอนแก่นไม่ชวนนี่ บอกว่า เอ๊ะ เราอุตส่าห์แต่งตัวจะขึ้นรถ
ฮัลโหล
อาจารย์ชายบอกว่าไปถึงรถหาย โอ้ ไอ้เราก็สงสารแกเนาะ เอ๊ะ ทำไมไม่ได้ไปกับแกล่ะ นี่ ก็บอกว่าเขาได้คนใหม่ไปแล้ว ว่าอะไรเพชรพูนทองอยู่ไหนอะ
ดูทำคลิป
ฮะ
ทำคลิปแล้วมา ฮะ ให้แต่กินแต่มาม่า
ว่าเพชรพูนทองไปนี่ ไม่บ่นเลย ไปได้ทั้งวัน ไปนอนนู่นมั้ง เพชรพูนทอง <laughs> โอ้ นี่เสี่ยตินนี่ เนี่ย ตอนแรกก็ชวนผมไป พอถึงเวลาหนีไปเลย
หนีไปแล้ว โทรไปก็ไม่รับโทรศัพท์หรอก
อี ไม่เห็น ธรรมดานัดกันแล้ว ผมไม่เคยผิดนัดใครนะ นี่
ไปบอกว่าจะไปแล้วไม่ยอมรับโทรศัพท์
ไหนดูหน้าหน่อยดิ
เดี๋ยวอยากเห็นหน้า เอาเปิด
ไหนดูหน้าหน่อย
เออ
โอ้ เขาบอกว่าหน้าคนที่มีหนวดมีเคราห้ามเชื่อถือ เขาว่างั้น
ไม่กล้าเปิดกล้อง
โอ้ ไม่กล้าเปิดกล้องเลยครับ นี่ดูครับ ดูซูมดูก่อน นี่ โอ้ ไหนเปิดกล้องหน่อย นี่เสี่ยตินครับ โอ้
เอาเบียร์มา เอาเบียร์มาเลี้ยงอาจารย์ชายด้วย เลี้ยงชาแล้ว
เดี๋ยวลงบัญชีเลยเด้อ เดี๋ยวเปิดบัญชีให้เลย นี่ โทรมาได้จังหวะพอดีเลยนี่ นี่นัดกันว่าจะไปขอนแก่นครับ อุตส่าห์อาบน้ำแต่งตัวเนี่ย อาจารย์ชายมายืนร้องไห้ เสียใจ แหม ไปถึงชลบุรี ไปถึงไหนก็ไปด้วยกัน ไอ้ขอนแก่นนี่คือตั้งใจนะ แกตั้งใจนะ ผมก็เห็นใจแกอยู่ <laughs> เนี่ย ผมเห็นใจแก
ได้ ช่างสิงห์ได้เวลาเลิกงานแล้วด้วยนี่
เนี่ย ยังไม่ต้องพูดเรื่องอื่น พูดเรื่องอาจารย์ชายแกเศร้าก่อน ปลอบใจแกก่อน
ได้เวลาเลิกงานแล้ว
ช่างสิงห์แกไม่ซีเรียสหน่อยเรื่องเลิกงานน่ะ โรงงาน 2 โมงแกมาทำให้ผม 3 โมงนี่ ยังไม่ได้เคลียร์กันเลยนี่นะ นี่ <laughs> นี่ลูกพี่เขาก็มานี่ กำลังติวเข้มกันอยู่นี่ จะเอายังไงนี่ จะหักเป็นเงินหรือว่าจะให้ทำไปถึงทุ่มหนึ่ง หรือไง
มาสายหัก
หักเลยบ่ เอาหัก หักก็หัก
นั่นแหละ
หักครึ่งเนาะ
หัก 50 บาท
หมู 50 บาทไม่ได้ หักครึ่งเลย หักครึ่ง คือว่าต้องดัดหน่อย ถ้าเราไม่หัก เดี๋ยวว่า วันหลังก็จะมาสายอีก ใช่ไหม
ครับ
นี่
เดี๋ยวช่างสิงห์ไม่ไปแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวให้มันทำสีเป็นครูอยู่บ้านแล้ว
บอกว่าเขาจับเซ็นสัญญาแล้วคุยกันไม่รู้เรื่องอีกนี่ นี่สีหมดพอดีเลยครับนี่พอดีโตตามมาเลยนี่ รีบงออาจารย์ชายนะถ้าอาจารย์ชายไม่ได้เบียร์3 ขวดเนี่ยอาจารย์ชายจะไม่ไปเลยนี่
เย้
จะไม่เข้าโทหนึ่งเลย
ดีแล้วดีแล้วให้กินอยู่นู่นดีแล้ว
เดี๋ยวจะไม่ไปรดไอ้ต้นนางกวักนางอะไรให้เลย
โอ้จะแต่งยายโรด ยายอัดคลิปฝั่งนะ
<laughs> นี่ ไอ้เคยทำเขาเอาไว้นี่เวลาเนี่ยเขาทำคืนเนี่ยอย่างงี้เลย
ไม่ผมไม่เคยว่าใครเลย ผมมาเนี่ย
นี่
ดูสิวันเนี้ย มีคนดูนะ
ฮะ
มีคนดูเยอะนี่ต้องจะเสียค่าเบียร์ให้ผมด้วยนี่
อีมีคนดูเยอะถ้ามีคนดูเยอะ
ถ้ามีคนดูเยอะต้องเสียค่าเบียร์ให้ผม
โอ้
อย่างผมเวลาเตียติ้นเขาถ่ายผมนี่คนดูเยอะเขาก็ซื้อเบียร์ให้ผมกิน
เอาไงผมไม่ถ่ายแล้ว ไม่เอาแล้ว ผมถ่ายรถผมดีกว่า ผมไม่เอาแล้ว <laughs> เอานี่มาดูสีครับพี่น้องนี่สีดำเงาครับนี่ดำเงา นี่เราจัดสีดำเงาครับ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนเรื่อง
เอาน้อยช่างสิงห์เนาะ <laughs> โอ้ไปหาช่างสิงห์ดีกว่าอุ้ยซื้อมาขาดตัวนี่ช่างสิงห์โอ้จารย์ชายคุยด้วยไม่ได้ เอาเรามาดูนี่ ดูครับดูนี่ดูสีรถเราดีกว่าครับ
โอ้แกเบียร์
นู่นให้เขาอยู่กับลูกพี่เขาไป ส่วนเราก็นี่
โอเคครับ
ไอ้คุยกันเพิ่งถูกคอได้ 2-3 วันก็งอนกันอีกแล้ว ไม่รู้เป็นอะไรกันนักหนาคู่นี้ จะไปคนเป็นคนอะไรก็นัดกันแล้วก็เนาะน่าจะรับกันหน่อย แต่งตัวมารถหาย โอ้ช่างเอ๋ยช่าง นี่มานั่งเศร้ายืนเศร้าผมก็สงสารเนาะ ผมทำไงได้งานขอนแก่นผมก็เสร็จแล้วผมก็จะได้ไปอีบอขอนแก่นเลยนะ บ่ได้ไปดอก เดี๋ยวรอให้หลานผมโตเดี๋ยวผมส่งไปขอนแก่นท่านชาย <laughs> เดี๋ยวหลานอยู่ขอนแก่นนั่นแหละ นี่ อันนี้ก็ไปซื้อสีนะครับสีมันขาด อันนี้ก็นี่เงาตาแตก นี่อย่ามองอย่าจ้องแรงเด้อพี่น้องเด้อ
เงาจนไหล
ไอ้ทางนู้นเงาจนไหลช่างเงาบอกว่าเงาจนไหลเดี๋ยวเราไปดูก่อนมันไหลจริงไหมถ้าไหลเราก็เยอะๆละ
ไหลเหมือนกับฝนสาดเลย
เอา เดี๋ยวไปดูครับมัน
พอปวดเหลียวผมยางไปโอ้โห
ถ้าไหลเราจะทำยังไงนี่ครับช่างสิงนี่ เราก็ไม่จ่ายโอ้ไม่มันไหลแรงแท้
ไอ้นี่ก่อนนั่นเด้นี่นะ เนี่ย
ฮะ ไอ้ข้างหลังมันบ่เป็นหยังดอกเนี่ย นี่นะ นี่ นี่
อันนั้นแกพ่นไหลอยู่แล้ว แกพ่นก่อน แกให้ลูกมา
เนี่ย เป็นเม็ดเม็ดเลยครับนี่
แต่จริงก็เอากระดาษทรายแก้งานดิ
นี่ดูครับ โอ้ มันไหลเกินนี่นะ ตรงไอ้ที่จุดเด่นด้วย เอา ทางนี้ไม่มี ทางนี้มี ไอ้ข้างหลังไม่ต้อง
600 กับเบอร์เขาต่อแต่ง
สีก็ไปดูประโคนชัย ที่ประโคนชัย ไอ้ร้านที่เราซื้อหมดนะครับ ยังสั่งมาไม่ถึง ทีนี้ก็เลยให้ไปดูที่นางรอง ไปดูนางรองก็บอกว่าไม่มีนะครับ แต่เขาก็จะผสมให้ ผสมก็ลิตรละ 750 อันนี้ต้องใช้ถ้า 2 ลิตรมันก็ตกไป โอ้ย 750 ตกไปเท่าไหร่ 1,400 1,500 นู่นแหละ
1,400
1,500 เอา 1,400 1,500
เพราะไอ้ตีนหมดสีโป้ไปตั้งหลายหมื่น
โอ้ย อย่าไปเทียบอะไรกับคนรวยเขานู่นนะ อันนู่นเขาใช้เงิน เงินเขาเยอะแยะเนาะ
ไอ้วุฒิก็หมดไปเป็นหมื่นมั้ง ค่าซื้อของ
อันนี้บอกว่าให้สาดๆ ให้แต่มันขาวๆ นี่ล่ะ เอาจนสีจนหมดไปป๋องหนึ่งแล้วนี่ไม่พอครับนี่ เดี๋ยว
เดี๋ยวเขาสิถาม
โอ้ย ถามเฮ็ดหยังเนาะ
ผู้ใดเฮ็ด เขาสิถามอีก
ช่างบ้านกรวดครับ เนาะ ช่างบ้านกรวด ช่างสิงห์
อันนี้ก็ถ้าใส่บังฝุ่นพ่นข้างล่างเป็นสีดำ
เขาบ่ได้ว่าเฮ็ดตามเจ้าของรถเด้ เขาว่า
พ่นข้างล่างดำแล้วก็ตกแต่งบังโคลน บังโคลนก็ได้เป็นสีขาวแหละ ใช่ไหม ฮะ บังโคลนสีขาวเหรอ
ผมว่าพ่นสีดำดีกว่า มันตัดกัน
ฮะ มันสิตัดอยู่บ่
ตัดครับ นี่ก็ลองจินตนาการดูอะ ถ้าเป็นสีดำมันก็ตัดสวย หรือจะเป็นสีขาวก็ได้ แล้วแต่เจ้าของรถครับ
เดี๋ยวดู
จะเอาสีขาวก็เดี๋ยวลูกสีขาวพ่น
นั่นแหละ
ถ้าจะเอาสีดำก็แล้วแต่ หรือจะเอาสีน้ำเงิน สีอย่างอื่น
มันต้องเอาสีขาวแหละให้มันดูจั๊วะหน่อย ครับ แล้วก็ช่วงล่างกระทะค่อยดำ แล้วก็ใส่บังฝุ่นสีดำตัด นี่ สเต็ปประมาณนี้ครับ
แต่การแต่งแต่ละคน
ครับ เอาแค่นี้ก่อน เพราะว่าไอ้โปรเฟียเราก็เสร็จสิ้นแล้ว เดี๋ยวจะเอาเข้าบ้าน พรุ่งนี้ก็เอาเข้ามา ก็ปั่นต่อเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จวดอีก เอาฝากติดตามครับ อยู่กับช่างสิงห์ไฮเทค นี่อย่าไปใส่สิงห์อะไร สิงห์ไอ้ราชสีห์
ราชสีห์
เออ ทำเหมือนเราเป็นกำนันผู้ใหญ่ บ่ได้ บ่ได้ มันเป็นโลโก้ของทางกำนันผู้ใหญ่บ้านเขา ราชสีห์
เปอร์เฟียต้องถอยเข้านี่ เอาหัวอยู่ฝั่งนี้เนาะ ใช่ไหม
แล้วแต่ครับ ได้คือกัน
มันดึงได้เพราะเสาเนี่ย
ดึงได้
เสาสองต้นนั่นน่ะ
มันอ่อนดี แต่ใช่ มันเป็นอ่อนๆ
เป็นอ่อน
ครับ ดึงได้ เหล็กพวกนี้มันเป็นเหล็กบางๆ
โอ้ย ดึง เฮาสิเอาเข้ามาดึงเฮ็ดนู่น เสานู่นมันก็ดึงอยู่
ครับ ดึงได้กัน
เสาไม้อะ เสาไม้ เสานี่ไม่ได้หรอก แต่
เราก็เอาเหล็กค้ำไว้
มันนี่ก็รถไถอะ หางรถไถอะ มาเกาะแล้วก็ดึง เอารอก ฮะ โอ้ย ไปดึง
รถไถเลียนเลย
อ๋อ เขาก็ปักผานเอาไว้ ปักผานเอาไว้ นี่
ครับ ได้คือกัน มันเหล็กบางๆ มันบ่หนา
เออ เอา เดี๋ยวฝากไว้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวฝากติดตามคลิปหน้าเด้อ ส่วนคลิปนี้ก็ติดตามดูครับว่าจะมีดราม่าไหม